เด้ญาญ่าครับ ตอนนี้กระแสคู่จิ้นมีคนวงในเข้ามาบอกว่าจริง ๆ แล้วเราแอบซุ่มคบกันจริงๆ
โอ้ไม่ไม่ถ้าคบกันก็คบกันเลยครับไม่ซุ่มหรอกครับพี่
ใช่ค่ะ
ครับผม
ญาญ่าเหรอครับ
<laughs>
คือมัน
คนวงในเขาเมาส์มา
มันก็เป็นคำเมาเหมือนเดิมอะค่ะก็มันก็ถือว่าเป็นกระแสจากละครที่กำลังจะเปิดมากกว่าค่ะจริงๆก็ไม่มีอะไรอืม
อืมครับผม
คิดว่าเป็นแค่กระแสข่าวโปรโมท
มันก็เป็นอย่างนี้มาสามปีแล้วมั้งผมจำได้นะพี่
<laughs>
ก็อยู่ๆกันเงี้ยเออ
เป็นไปอีกเป็นไปอีกสักสิบปีดีไหมคะ
ก็เออถ้าดีครับถ้ายังมีงานอยู่นะตอนนั้นนะ นะฮะ
เนี่ยด้วย
เบื่อไหมคนเมาส์บ่อยๆอย่างนี้
ไม่เบื่อว่าธรรมดานะเออธรรมดา
อ๋อไม่เบื่อใช่ค่ะด้วยด้วยการที่ทำงานด้วยกันบ่อยก็เลยคนอาจจะแบบติดตา
อืม
จะมีโอกาสได้แบบเป็นคู่รักกันจริงๆหรือเปล่า
เอ่ออันนี้ไม่รู้ตอนนี้ก็
ไปดูในละครค่ะคู่รักในละคร
เพื่อนเพื่อนกันเออจริงๆไม่คิดอะไรครับผม
จิ้นกันไปก่อนเนาะแฟนคลับ
ใช่ครับผมครับ
<laughs>
ถามณเดชน์หน่อยค่ะว่าเดี๋ยวจะมีคู่กรรมออกแล้วบอกว่าต้องรับบทเป็นคนญี่ปุ่นด้วยบอกว่าเราได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับคนญี่ปุ่น
อ้อมหลัง
เอ่อ จริงๆแล้วถามว่า เอ่อเวลาเวลาจริงๆที่เราไปทำความรู้จักกับคนญี่ปุ่นจริงๆอ่ะถือว่าน้อยมากเพราะว่าด้วยงานด้วยหลายๆอย่างด้วยทำให้แบบว่าเอ่อการที่เราจะสัมผัสถึงวัฒนธรรมหรือว่าลักษณะพฤติกรรมของคนญี่ปุ่นเนี่ยมันน้อยลงแต่ว่าเราก็อาศัยดูจากพี่ๆเทรนเนอร์ที่เขามาเป็นครูฝึกภาษาญี่ปุ่นให้ที่กองหรือว่าบางทีก็ ชวนเขาไปกินข้าวไปนู่นไปนี่กันก็สังเกตได้บ้างแต่บางทีของพวกนี้มันต้องใช้เวลามากหน่อยแต่ก็ยากครับยากคือคนไทยเราเนี่ยการแสดงออกหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะน้อยกว่าคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเขาจะโอเวอร์เบาๆนิดๆอะไรเงี้ยเออแบบโอ้ว้าอะไรว่า การแบบเกรงการกำหมัดอะไรเงี้ยมันก็จะมีแต่ว่าก็ก็ก็พี่เลียก็คอยดูอยู่แล้วครับก็ไม่ต้องห่วงอะไรแต่ก็ถือว่าเป็นการท้าทายดีเพราะว่าเราต้องพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยพูดภาษาไทยสำเนียงญี่ปุ่นด้วยก็ถือว่ายากครับยากด้วยฮะแต่ก็ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีครับ
ญาญ่าเห็นณเดชน์เป็นโกโบริเป็นไงบ้าง
เหมือน
ค่ะโอ้ย
เหมาะไหมคะ
คือตอนหนูว่าหนูตื่นเต้นมากเลยค่ะพูดดีๆพูดดีๆแล้วตื่นเต้นค่ะอยากอยากชมเร็วๆใช่หล่อหล่อค่ะน้องวิชิก็น่ารัก
พูดดีพูดดีเออ ครับ
จะได้ไปไหมคะวันรอบเพจที่เขาบอกว่าเปิดตัววันแรกอะไรเงี้ยเชิญน้องย่าไปด้วยไหมพี่ณเดชน์
ใช่น้องเชียร์
อ่า
<laughs> ไม่รู้ฮะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอีกทีครับเดี๋ยวดูอีกทีครับ
โอเคค่ะ
อย่างนั้นแต่มีคุณพ่อช่วยติวเรื่องภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อคุณพ่อก็คุณพ่อตื่นเต้นกับกับหนังมากกว่าแต่ถามว่าคุณพ่อไม่ได้มาติวเพราะจริงๆแล้วมันเป็นคำศัพท์สมัยสงครามโลกอยู่แล้วฮะคุณพ่อก็คุณพ่อพักผ่อนดีกว่าคุณพ่อหลับอะไรเงี้ยสองทุ่ม